อย่างแรกนะครับต้องบอกงี้ว่าสนามกอล์ฟ ของคุณอนุทินเนี่ยมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายที่ดินทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ประเด็นที่เราจะต้องตรวจสอบเนี่ยครับก็คือว่า สนามกอล์ฟของคุณอนุทินเนี่ย มันติดกับนิคมเลยครับคืออยู่บริเวณตรงนี้ครับเนี่ยครับเราจะเห็น และตรงนี้ก็เป็น นิคมงอกออกมาก็เหมือนกับสถานที่จุดที่2นะครับที่ผมได้พาพี่น้องสื่อมวลชน ได้ไปดูนะครับ อันนี้ภาพที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือภาพนี้ อันนี้ นี่ครับ อันนี้จะเห็นได้เลย นะครับ สนามกอล์ฟของคุณอนุทิน ของครอบครัวคุณอนุทินนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้เป็นเขตสปก.ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเขตสปก.อันนี้เป็นเขตของนิคม นะครับจะเห็นได้ว่าจะอยู่ตรงบริเวณตัดพอดี อันนี้เป็นแนวเขต ที่ตามคณะกรรมการวันแมป ที่ผ่านครม.มาแล้วนะครับ ในกลุ่มที่3รอออก ประกาศกฤษฎีกา เข้ามานะครับนี่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนี่คือสนามกอล์ฟ มีพื้นที่บริเวณที่อยู่ในเขตของสปก.แต่มีโฉนดถูกต้องนะครับ เน้นนะครับสนามกอล์ฟของคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายที่ดินนะครับ แต่อยู่ในเขตของสปก.
ครับผม
โดยที่เราจะต้องตรวจสอบว่า
ฝากไปที่บ้าน
โฉนดที่ออกเนี่ยได้เอกสารมาจากไหนถ้าได้เอกสาร
รับสภาพเขาอยู่ข้างนอก ครับผม
มาจากนิคมคือนค3เราก็ต้องดูว่าแนวเขตตรงนี้ ได้ขยาย เหมือนกับจุดที่2หรือไม่ ตามมติครม.เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2525 นะครับเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนอันนี้เน้นย้ำนะครับนี่คือเขตนิคมลำตะคองอันนี้คือเขตของสปก.แต่สนามกอล์ฟของครอบครัวคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายที่ดินนะครับ นี่ต่อมาอันนี้เป็นภาพถ่ายแผนที่ทางอากาศนะครับเดิมทีเดียว เมื่อปี 24696 นะครับจะเป็นบริเวณป่าเหมือนกันอันนี้ปี 2510 นะครับบริเวณดังกล่าวอันนี้ปี 2517 แล้วก็ปี 2526 29 37 43 นะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการก่อสร้างสนามกอล์ฟเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับเริ่มมาแล้วครับปี 2546 53 ปี 2555 แล้ว 2558 ประเด็นที่เรากำลังดูว่าสนามกอล์ฟตรงนี้เนี่ย ประเด็นที่เราดูว่าสนามกอล์ฟตรงนี้ ออก เอกสารถูกต้องแต่เราก็ต้องตรวจสอบดูว่าใช้จากนค3ที่งอกออกมาหรือไม่อันนี้คือที่เราจะต้องตรวจสอบกันนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ย เราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ที่เป็นกระแสทางสังคมว่ามีการตรวจสอบเปล่า เราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว
ไม่เป็น
และต่อไปก็จะทำเรื่องนี้นะครับถึง กรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ครับ
ให้ตรวจสอบว่าเอกสารตรงนี้ได้มาอย่างไร
ไอแปลง ไอบนเขาน่ะมันไม่ใช่โฉนดไม่มีเอกสารอะไรเลย
และเอกสารตรงนี้เป็นนส 3 กหรือนค3เท่านั้นเอง
กรณีที่ของตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับ
ไม่ได้ไม่ผมก็ไม่นำโฉนดก็
ที่ดินไหมคะที่ ออกเอกสารไป
เลยบอกอย่าเข้ามาหน่อยหนึ่งมันก็มีแค่นั้นเอง
จุดที่สองที่เราไป ที่มันงอกมา
บนเขาที่เขาไปซื้อที่มาซื้อน่ะมันไม่มี
อันนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยติดจากนิคมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องดูเอกสารสิทธิ์ว่าการขอออกโฉนดที่ดินตรงนี้ครับมาจากไหนมาจะเป็นนส3หรือสค1หรือจากนค3จากนิคมตอนนี้เรายังไม่ได้ทราบเลยว่าเอกสารโฉนดที่ดินเนี้ยได้หลักฐานมาจากไหน
มันไม่มี มันเลย
แต่เจ้าตัวอย่างคุณอนุทินเขาก็ยืนยันเลยว่าที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มาอย่างถูกต้องแล้วก็ทำธุรกิจอย่างถูกต้องไม่มีอะไรที่
ใช่ครับ ถ้าเจอก็ดี แต่ว่าไม่เห็นเข้าไปนี่นะเขา
มันผิดปกติหรือว่ามันผิดกฎหมายเลย
ออกจากพื้นที่หนี
ครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าโฉนด ของคุณอนุทินตอนนี้ถูกต้องตามกฎหมายและปัจจุบันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเน้นย้ำนะฮะแต่เราก็ต้องตรวจสอบว่า
เพราะว่าคนแถวนี้เขามามุง
ไอเอกสารการขอออกโฉนดเนี่ยมาจากไหน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องย้อนกลับไปดูถ้าตรงนี้ออกมาโดยนค3คือบวมออกมาก็เท่ากับว่าเอกสารออกโฉนดนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ครับ
แต่คุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนออกนะครับท่านซื้อมาอาจจะเป็นมือที่4มือที่5ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำความผิดถ้าตรงนี้ออกมาโดยไม่ชอบก็แค่เพิกถอน
ครับผม
มันอาจจะเป็นแบบเรื่องการเมืองหรือเปล่าหรือมองว่าจริงๆแล้วอาจจะทวงสิทธิ์ให้ประชาชนทวงที่ไม่ได้หรอกอันว่ามันเป็นเรื่องของทวงเรื่องการเมืองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกครับอย่างที่เราเห็นจุดที่2เนี่ย เราได้เห็นใช่ไหมครับว่ามีการออกโฉนดบนภูเขาแล้วก็มีการสร้างบ้านขายในหลังหนึ่งประมาณ50ล้านถึง70ล้านนะครับแล้วเราเห็นเนี่ยติดตรงนั้นหมด เอาแผนที่ เดี๋ยวผมจะให้ดู แผนที่อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วว่าผมไม่ได้ทำแค่นี้ ผมทำทั้งหมดที่มันเป็นโฉนดและงอกเข้ามาในที่สปก.เนี่ยครับ ผมตรวจสอบเนี่ย ผมตรวจสอบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ตรงนี้ก็มีโรงแรม ตรงนี้ก็มีโรงแรมของผู้สื่อข่าวชื่อดังคนหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ ขออภัยนะครับ เนี่ยเราตรวจสอบหมดเลยที่ออกมาทั้งหมดเราไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะของคุณอนุทินนะเราตรวจสอบทั้งหมดเลยที่ออกโฉนดที่บวมเข้ามาแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าอย่างกรณีเนี้ยครับมันเข้าคณะกรรมการวันแมปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับแล้วตรงนี้ก็ประกาศว่าเป็นเขต ชัดเจนหมดทุกอย่างมันมีกฎหมายมีคณะกรรมการหมดทุกอย่างมันจะเป็นประเด็นไปกลั่นแกล้งใครหรือไปใครไม่มีทางครับเราทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเมื่อกี้ที่ทอสกาน่าก็มีสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆที่นะครับที่เราเข้าไปเพราะนั้นไม่ได้เลือกครับผมไม่ได้ลงมาผมอยู่ที่นี่มา3 วัน นี่วันที่1เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่2และวันที่3เราจะสรุปทั้งหมดว่าเราไปเจออะไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่สปก.ไปประชุมกับท่านเลขาสปก.แล้วก็หาแนวทางแล้วก็เดี๋ยวทำหนังสือถึงกรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการแล้วก็ถึงกรมที่ดินแน่นอนครับแต่หลายคนก็
เบื้องต้น มีกี่แปลงคะที่คาดว่าเป็นนค3บวมออกมาในที่สปก
มัน
ค่ะคร่าวๆ
คือเท่าที่ดูออกโฉนดเนี่ยที่เราเห็นไปเนี่ยฮะเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะ คืออันเนี้ยมันเป็นแผนที่เก่าตามที่ผมได้บอกแล้วเมื่อปี15รูปแผนที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านดูรูปแผนที่ดิฮะที่เป็นเขตอะทำไมมันงอกออกมาไกลจังทำไมมันถึงกว้างจังไอ้นี่จังเนี้ยคือเท่าที่ทราบจากดูการสัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยท่านบอกว่าออกไปประมาณสัก 20,000 กว่าไร่ยังเหลืออีก 20,000 กว่าไร่ที่ไม่ออกแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นเอกสารทางราชการเลยเดี๋ยวให้เป็นในเรื่องของหน่วยงานทางราชการประสานงานกันต่อแล้วกันครับ
ก่อนลงมาที่นี่ได้พูดคุยกับคุณอนุทินไหมคะว่าเราจะเข้ามาตรวจสอบท่านว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็ตามข่าวเลยครับตามที่ท่านได้บอกเมื่อวานนี้ ท่านบอกว่า เอกสารของท่านเนี่ยถูกต้องถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ดำเนินการเต็มที่แต่ถ้าถูกต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วย ท่านก็บอกตามนั้นเลยครับ ท่านก็ได้บอกแล้วผมก็ ไม่ได้อะไรเพราะผมก็ทำตามหน้าที่ส่วนในเรื่องของการตรวจสอบเพิ่มเติมก็เป็นในเรื่องของส่วนทางราชการและคณะทำงานต่อไป
แล้วเบื้องต้นจะจัดการยังไงกับจุดนี้คะ
เอาอย่างแรกนะฮะเราก็ได้เจอชัดเจนแล้วนะ เนี่ยฮะอย่างที่บอกว่าเนื่องจากมันเป็นเขตเนี่ยได้อยู่ในเขตของสปก.เราก็ต้องทำเรื่องไปครับว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยออกมาจากไหนมาจากสค1ไหมมาจากนส3หรือมาจากนค ถ้าเป็นนคเนี่ยเราเห็นชัดแล้วว่านี่คือเส้นถ้าออกจากนคก็เท่ากับว่าน่าจะออกโดยไม่ชอบเพราะนั้นก็ต้องว่ากันไปในเรื่องของการเพิกถอนแต่ต้องดูว่ากำหนดแนวเขตมันเขตจากไหน
เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับ พรรคร่วมรัฐบาลกันแหละอย่าง กระทรวงเกษตรคุณกล้าทำอย่าง คุณอ อนุทินก็เป็นภูมิใจไทยเขาเป็นรัฐบาลด้วยคือดูๆแล้วเนี่ยมันอาจจะกระเทือนไปถึงสัมพันธภาพพรรคร่วมรัฐบาลเลยไหมคะ
อ๋อมันผมประเด็นทางการเมืองเนี่ยผมไม่อยากไปตอบเลยเอาประเด็นที่ว่าเราทำหน้าที่ในการยึด
เรา
ที่สปก.คืนให้กับสปก.อะไรที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเองสิ่งที่ผมทำเนี่ยสมัยคสช.ทำมาแล้วนะครับแต่มันแค่ไม่ได้ขยับผมแค่มา follow up ตามงานเท่านั้นเอง
การที่เมื่อวานนี้ที่คุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์ว่า คุณธนดลเนี่ย ไปแวะทักทายแล้วก็ไปกล่าวคำขอโทษ
อย่างนอบน้อม
แบบนี้อย่างนอบน้อมใช้คำว่าอย่างนอบน้อมแบบนี้มันจะทำให้ ภาพมันออกมาว่าเราแบบไปยอมเขาแล้วหรือว่าคือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะกระทบเขาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันไม่เกี่ยวข้องเลยครับมันเป็นเรื่องของเด็กกับผู้ใหญ่ นะท่านเป็นผู้ใหญ่ผมได้เรียนแล้วว่าท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย เราเนี่ย ก็ เห็นท่านเป็นผู้ใหญ่เราก็เดินไปสวัสดีท่านแล้วก็ไปไหว้ท่านตามปกติก็ไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้คุยอะไรท่านก็ได้บอกแล้วว่าถ้าเอกสารของพี่เนี่ยมันไม่ถูกต้องน้องก็เต็มที่แต่ถ้าถูกต้องน้องก็ให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วยอันนี้ท่านบอก แล้วก็ไม่เห็นมีดีลไม่ได้ดีลอะไรกันคนที่ยืนก็มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่ยืนตรงนั้นแหละแต่พอสวัสดีท่านผมก็กลับมานั่งโต๊ะ
เป็นแค่การทักทาย
ไปสวัสดีผู้ใหญ่
ตามมารยาท แล้วในประโยคที่คุณธนดลคุยกับคุณอนุทินเนี่ยค่ะมีแบบว่าขอโทษอะไรอย่างนี้ไหมคะตามที่การสื่อสารออกมา
อ๋อเป็นอย่างนี้ผมบอกพอผมเดินไปสวัสดีครับท่าน ต้องขอโทษท่านด้วยนะครับที่ผมต้องตรวจสอบในพื้นที่ของท่าน ผมทำตามหน้าที่ครับ
ไม่มีว่าขอโทษที่ได้มาตรวจสอบที่ดินนู่นนี่นั่นแล้วกระทบกับคุณอนุทินอย่างนี้ประมาณนี้ไหม
เรา ท่านเป็นผู้ใหญ่ผมเป็นเด็กก็ผมบอกแล้วไงว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วพอผมเจอท่านให้ผมเดินผ่านท่านไปหรอแล้วก็ไม่ต้องไปเคารพกันเลยหรอนะเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามีความเคารพอาวุโส นะครับทุกๆองค์การแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวเองก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วคุณเจอกันแล้วคุณก็ไม่ทักทายกันเลยเหรอให้มันเป็นประเด็นทางการเมืองไปหมดเลยเหรอแล้วเราจะอยู่กันแบบนี้เหรอการทำหน้าที่ก็คือการทำหน้าที่การเคารพกันก็คือการเคารพกัน
เรื่องนี้เราเดินเครื่องเต็มสูบเลย
เต็มที่ครับแต่ผมบอกแล้วว่าผมลงพื้นที่มาทั้งหมดเนี่ยผมจะนำเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปประชุมที่สปก.แล้วให้สปก.เป็นหน่วยงานทางราชการก็ทำหนังสือไปแล้วก็ตรวจสอบไปเท่านั้นเองก็ต้องดูว่าไอ้เอกสารการออกโฉนดที่ดินเนี่ยมาจากไหนเท่านั้นเองครับ
แล้ว 3หน่วยงาน
เรื่องนี้มีใบสั่งหรือว่าให้ล็อกเป้าบ้างไหมครับ
ไม่มีครับโหจะมีสั่งไงผมเข้าตั้งกี่ที่แล้วครับไม่มีใบสั่งอะไรไม่มีทั้งนั้นนะครับคือเรื่องพวกนี้เราต้องการออกมาแล้วก็มาตรวจสอบว่าตรงนี้มันชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองผมเป็นประธานตรวจสอบที่ดินสปก. 72 จังหวัดทั่วประเทศแล้วตรงนี้มันมีราคาแพงเพราะมันไปออกโฉนดไงที่เราเห็นเมื่อกี้ มันเขาใหญ่อ่ะแล้วมันออกโฉนดอ่ะแล้วมันเป็นไปได้ไงโฉนดที่ติดกับป่าเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อ่ะเท่านั้นเองแต่ผมก็บอกแล้วไงว่าห้ามความคิดคนไม่ได้จะมองไปประเด็นการเมืองก็มองไปแต่ถ้ามองถึงเรื่องการทำงานน่ะทำไมไม่มองถึงเรื่องการทำงานบ้างล่ะครับเท่านั้นเอง
อยากสื่อสารยังไงบ้างครับเพราะว่าคุณอนุทินก็บอกเองว่าการเมือง 500% เลย
เอาวันนั้นเป็นความคิดห้ามความคิดไม่ได้แต่ผมทำงานผมทำตามหน้าที่เท่านั้นเองครับ
แล้วไม้ต่อไปเราจะมีการส่งต่อให้พม.ยังไงเราได้มีการประสานการทำงานของทั้ง3กระทรวงไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมมีคณะกรรมการวันแมปอยู่แล้วที่ออกเป็นตามกฎหมายเพราะนั้นก็ต้องไปดูว่าเขตมาอยู่เขตไหนแล้วเอาเอกสารอะไรในการออก
มันจะสะดุดไหมคะถ้าทั้ง3หน่วยงานยังไม่ได้มีองค์กรที่แบบว่า
ผมก็ทำตามหน้าที่ก็ส่งเรื่องไปแต่ถ้าเรื่องนี้ช้าเดี๋ยวผมก็ออกมาโวยเท่านั้นเองเพราะผมต้องการทวงพื้นที่คืนสปก.ครับ
อะไร
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพร้อมตอบทุกคำถามครับ มีเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
ต่อไปจะประชุม
จะประชุมกับท่านเลขาสปก.
ใครบ้างในเรื่องของ
คือกรมที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าเขาออกเอกสารตามหลักฐานที่เขาได้มีมา เท่านั้นเองแต่เอกสารที่ออกมาเนี่ยมาจากนค3เราก็ต้องไปดูว่านค3เนี่ยชอบหรือไม่ชอบแต่ผมบอกว่าผมมีทีเด็ดไงผมมีข้อมูลลับของผมอยู่ที่ มีการสืบสวนแล้วก็มีการยอมรับว่าไปเอาคนอื่นเนี่ยมาใส่ชื่อ ก็มีอยู่แต่ยังไม่เปิดแต่ถ้าทำช้าๆเปิดแน่นอน อันไหนฮะตอนนี้ถ้าเขามีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายครับตรงนี้ก็ตามเรียนแล้วแต่ดูว่าการออกโฉนดเอาหลักฐานจากไหนมา
พื้นที่ตรงนี้จะจุดจบยังไงบ้าง
โอ้จุดจบถ้า
จะลงเอยได้ยังไง
ท้าย
เกิดออกมาโดยไม่ชอบ
ครับ
ก็ต้องเพิกถอนถ้าชอบก็ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับ แล้วมันมีอะไรฮะ
บางคนเขาก็บอกว่าคำตอบมันอาจจะมีรออยู่ที่ปลายทางแล้ว
คือกระทรวงเกษตรเราเนี่ยควบคุมแต่สปก.เราไม่ได้มีอำนาจไปดูไอ้กรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการแล้วก็เราไม่ได้ไปมีอำนาจในเรื่องของกรมที่ดินก็ให้ผู้ที่มีอำนาจดำเนินการต่อไป
ต้องอีกนิดนึง
อันนั้นเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับผมผมมาทำหน้าที่ของผม
อีกนิดนึงค่ะมันมีข้อมูลว่ากรมเนี่ยค่ะกรมพัฒนาสังคมเนี่ยเขามีคดีที่ร้องที่สภ.หมูสีถึงเรื่องการบุกรุกที่ดินของเขาอะไรเงี้ยเพื่อสร้างรีสอร์ทข้อมูลตรงเนี้ย เรามีไหมแล้วเราจะประสานการทำงานเหมือนกับให้ฝ่ายนั้นขยับ
คือผมบอกไปแล้วว่าทางนิคมเนี่ยก็คือจัดสรรที่ดินให้กับคนยากจนสปก.ก็เหมือนกันแต่อย่างสปก.เนี่ยก็มีคนที่ใช้นอมินีมาถือผมแล้วต้องไปถามว่านิคมมีไหม
ของเขาได้ไหม
มีแล้วถ้าเป็นนอมินีมาถือแล้วก็มาออกโฉนดที่ดินแล้วก็ขายที่ดินแล้วก็บวมมาในสปก.เราก็ต้องตรวจสอบไงฮะก็สิ่งที่มาเนี่ยก็คือไปตรวจสอบเท่านั้นเอง ไม่เห็นได้มีอะไรเลยก็คิดกันไปว่าเป็นประเด็นทางการเมืองผมก็ไปทำหน้าที่ผมตรวจสอบทั่วประเทศไปมาหมดแล้วไม่เห็นมีใครออกข่าวอย่างนี้บ้างอ่ะ
อันนี้เข้าใจแต่ทีนี้กลายเป็นว่า มันเหมือนกับฝั่งเกษตรขยับแล้วแต่ทำไมพม.เขาไม่ขยับอะไรเลยคะท่าน
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปประชุมแล้วก็ให้ทางท่านเลขาสปก.ก็ ส่งหนังสือไปถึงท่านอธิบดีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับมันไม่ใช่อยู่ในแค่จังหวัดมันต้องเป็นเรื่องระหว่างกรมกับกรม ตามการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้น
หวั่นไหมคะกลัวไหมคะว่าจะมีแรงมาสะกิดว่า แค่นี้นะ พอแล้ว
อ๋อเรื่องหยุดไม่หยุดแน่นอนยืนยันนะฮะแล้วไม่มีดีลอะไรด้วยทุกอย่างเราทำตามหน้าที่ ทำตามกฎหมาย นะ
นะคะมาวันนี้ เข้าได้แค่นี้
ก็เขามีโฉนดอ่ะนะเราก็อยู่ในเขตของสปก.ของเราเท่านั้นเองนะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับตอบทุกคำถาม จะฟ้องเรื่องอะไรฮะเราไม่ได้ไปอะไรเขาก็โฉนดเขาถูกต้องไง
สมมติถ้าในอนาคต ที่ดินถูกต้องแต่ถ้าคุณอนุทินฟ้องกลับ
จะฟ้องกลับก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดผมทำอะไรให้คุณอนุทินเสียหาย
ไหวไหมครับฟ้อง
ก็เป็นเรื่องที่จะฟ้องผมพร้อมผมทำเรื่องภูนับดาวเนี่ย
ถูบ้างไหม
ผมโดนฟ้องมา7 คดีนะแต่ผมไม่ได้ไปบอกใคร จะโดนฟ้องอีกก็ไม่เป็นไรถ้าผมทำผิดก็ฟ้องมาก็ตามกฎหมายแต่ก็ผมบอกแล้วไงว่า ที่ดินของครอบครัวของคุณอนุทินมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมาย
ไปล้างข้าวมาเลย
แต่เราก็ต้องตรวจสอบว่าการออกโฉนดมาเนี่ยมาจากหลักฐานอะไร
บอกไปกินข้าว
เท่านั้นเองครับ
ก็ทำไมเขาเปลี่ยนพี่